สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ pia nuch พามาเที่ยว park ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากซิดนีย์นะคะ อยู่รอบๆซิดนีย์นี่แหละค่ะ ที่นี่ร่มรื่นนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เขากำลังเตรียมงานกันค่ะ ที่จะจัด Chinese New Year นะคะ ซึ่งวันที่ 15 เขาจะมีการจัดงาน Chinese New Year ที่นี่ค่ะ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งจะเป็นสวนจีนนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ หลังน้ำพุไปเนี่ยเป็นสวนจีนนะคะ ซึ่งประเทศจีนเขามาทำสวนไว้ค่ะ สวยเลยค่ะ ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยว pia nuch จะพาเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปจนถึงสวนจีน นี่พากิกกี้มาด้วยค่ะ พากิกกี้เดินเนอะดูนกไอหาปลาเยอะเลยค่ะ เห็นไหมสวยงามเห็นไหมคะ รอบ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 ๆตรงนู้นก็จะเป็นที่ขายกาแฟนะคะ คนเขาก็จะมาออกกำลังกายกันค่ะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ อ่ะไป go นะ ไปสิลูก ไปเดินไป ไป เขาก็รู้นะคะว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านเขา เขาก็พยายามรอยายค่ะ เพราะปกติถ้าอยู่บ้านนะไม่มีวันรอละค่ะ อ้าวเห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 เห็นคู่อริแล้ว เห็นไหม ถ้าปล่อยไม่ได้เลยนะเนี่ย วิ่งพิชิตเลยค่ะดู เพราะเมื่อวานนี้ไปพักที่บ้านเพื่อนเขามีนกแก้วค่ะ ไม่ยอมเลย ไม่ได้นอนทั้งคืน pia nuch ต้องเอาผ้าไปปิดกรงนกแก้วไว้ค่ะ ไม่งั้น นกแก้วเขาไม่เหลือแน่ตกใจตายค่ะ อ่ะไปไปไป ไปลูกเดินไปนู่นเลยไปนู่นเลย ไปสวนจีนเลยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อน ว่าแล้วกิกกี้มาทำอะไรตรงนี้นู่นค่ะ ปลาคราฟ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่กำลังว่ายอยู่ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะกิกกี้ไปตา เดี๋ยวไปทางนู้นเผื่อมีไป มา ไป ปล่อยไม่ได้เลยนะจ๊ะ โอเค โอ้ยโอ้ย ไหนนะเนี่ย อะไรปลาเหรอไม่เอามานี่กิกกี้มาไม่เอาเห็นไหมคะ ได้กลิ่นนกกลิ่นปลาไม่ได้เลยมานี่เนาะ เนาะ เนาะ เขาห้ามลูกเขาห้าม แสดงว่าปลาเยอะดูสิ ดูนกพวกนี้มานั่งคอยกันเต็มเลยค่ะ ไปต่อ นะ นะ นะนะนะ อือฮึ อือฮึ นะ นะ สงสัยตรงนี้มีปลาที่กี้ไม่ยอมไป แล้วเป็ดก็เยอะด้วยอ่ะ ร่มรื่นดีจังเลยเนาะโอ้เห็นไหมระหว่างทางที่เราจะเดินไปสุสานนะไม่ใช่สุสาน สวนจีนนะคะร่มรื่นมากเลย คนเขาก็มาเที่ยวกันค่ะ เหมือนที่ pia nuch บอกเขาเตรียมงานนะคะที่จะ ตรุษจีนค่ะเขาเตรียมงานกันค่ะโอ้เดี๋ยวไปสวนจีนตรงนู้นไปเมื่อกี้เดินไปเร็วเดินต่ออ่ะ นะคะเขาทำโอ้สอนที่อ่ะ ทำดีมากเลย กล้องอาจจะสั่นๆนะคะ เพราะว่า คนพาเดินดึงซ้ายดึงขวาค่ะ เนาะ นะมังนี่ลูกอ่ะไป ไปเข้าไปในสวนจีนแล้วค่ะ ไปดูวิวในสวนจีนกันก่อนค่ะ เห็นไหม โอ้ คนจีนเขาก็มากันแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสวนจีนนะคะที่ประเทศจีนเขามาทำไว้ให้ค่ะ สวยงามค่ะ เราคงจะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าติ๊กกี้ลากไปลากมา เนาะ โอเค คงจะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะลิกกี้ลากไปลากมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดการ ข้างบนนั้นก็เป็นสวนค่ะ เป็นที่นั่งค่ะ เห็นไหมคะเขาทำน้ำตกสวยงามเลยค่ะ ข้างในนี้ก็มีปลาคาร์ฟนะคะ แต่น้ำขุ่นค่ะ วันนี้มาน้ำขุ่นนะคะ คลิปนี้ pia nuch ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินต่อค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ